สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ แหมวันนี้คิดว่าจะไม่ได้ลงคลิปซะแล้วนะครับ ก็หลายๆงวดนะครับที่เลขช่องเราก็เข้า ประจำอยู่นะครับ แต่บางครั้งก็เวลาไปสรุปมันก็ไปเน้นผิดตัวก็มีนะครับ ก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของแอดเหมือนกันนะครับเนาะ คิดว่าน่าจะถึงช่วงปลายของการทำคลิปแล้วเนาะ ทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าลงเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ วันนี้มาตามสมบัตินะครับ สวัสดีครับสมบัติ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ไม่ได้เจอกันนาน
เจออยู่
<laughs> เจอแต่ไม่ได้ถ่าย
แต่ ไม่ได้ลงอะสิ
<laughs> นั่นแหละ
เราคิดว่า
ครับ
แม่ฝันสมบัติแต่ละฝันนี่มันเหมือนแบบ เหมือนฝันเล่นๆนะ
ครับผม
แต่ออกอะ
ฝันง่ายๆครับ
กี่งวดแล้วที่ ออกติดกันเนี่ย05งวดที่แล้วฝันว่ายังไงนะ งวด05เนี่ย
ฝันว่าแม่ทองเย้ยเลยแม่ผม
อ๋อ
ครับผม
แกเขียนให้
แกเขียนให้ เลข105ครับ
แล้ว
ฝันแรกเลยครับ
ต้นงวด
กับต้นงวดเลยครับ
อันนี้นี่คืองวดที่แล้วเนาะอันนี้เราทวนกันนิดนึง
ครับ
แล้วมันไปออกอะไรทำไมเราถึงไม่ได้ลงกัน
วันนั้นมันออก
ลาว
ผมเสี่ยงลาวสตาร์ครับ
อ๋อออกไหม
มันออก10
อ๋อ
ครับผมแทง05มันไม่ออกให้ ครับผม
อ๋อแต่มาออกรัฐบาล
ครับมาออกรัฐบาลเต็มๆเลย ตัวเดียว เข้าตัวเดียวเองได้เลย
ก็คิดว่า ออกไปแล้วเนาะบางทีเนาะบางอย่างนะ
ครับผม ครับผม
ก็นี่ก็ถือว่าจุดอ่อนเหมือนกันคิดว่าเอ้ยไม่น่ามาแล้วออกไปแล้ว
ครับผม ครับ มันมาสองฝันนะ <laughs> ฝันต่อมาก็ฝันเห็นเพื่อนเกิด อายุ40 ปี มันออกลาวสตาร์ก่อนครับ มันออก4004
อ๋อ
ครับผม
ไอ้ที่ลาวออก4004อะไรตอนนั้นนะ
ครับผม วันนั้นผมฝันแล้ว แล้วมันมาออกวันพุธ
ฝันเห็นเขาอีกเหรอ
มันเป็นพศของสองคนนี้รุ่นเดียวกันครับ2528
2528อุ้ยก็
ครับปีพศเกิด
ถือว่า3ตัวเนาะ
ครับผมก็เข้า4ตัวลาววันนั้น
8 8 8 5 2โอ้
ครับผม
ก็ไอเพราะมันไปลาวพัฒนาก่อน
ครับไปลาวเราเลยเกรงๆหน่อย ครับ
ไอคิดว่าไม่น่ามาเนี่ยชอบมาเนาะ
มันชอบมาครับ
สรุป
สองฝันนี้เข้าทั้งสองฝัน
105แล้วก็2528
ครับผมเข้าโต๊ด
ก็ถือว่าเข้า3ตัว
ครับผม
แล้วก็50ด้วย แล้วยังไงงวดนี้ฝันยังไงหนักแน่น
ครับก็ฝันเหมือนกันครับ ฝันเหมือนแม่มาอีก เขาเขียนให้เลย
เป็นผู้หญิงมาใช่ไหม
ครับแม่ตัวเองอะ
อ๋อเป็นแม่ตัวเองอีกแล้ว
ครับเหมือนแม่ตัวเอง เขียนเป็นตัวเลข แต่เป็นเขียน
สีอะไรเขียนใส่กระดาษ
เขียนเหมือนตัวเลขสีน้ำเงินลายปากกาเราธรรมดาเขียนใส่กระดาษเหมือนกระดาษ เด็กนักเรียนเส้นมีเส้น เขาเขียนเลขให้4ตัว
เดี๋ยวพูดถึงย้อนเพื่อก่อนจะบอกตัวเลขเพื่อ FC สมบัติเคยบอกว่าตรงนั้นอ่ะเคยมีเขาเรียกฟ้าผ่าใช่ไหม
ครับ
ภาษาบ้านเขาเรียกเทวดาลงใช่ไหม
ศาลเจ้าบ้านมันเป็น เขาเรียกว่าที่ฝาลง
อ๋อ โอ้ตรงศาลเจ้าเลยใช่ไหม
ครับข้างหลังมันเป็นจอมปลวกครับ
ไอเขาเมื่อวันก่อนเห็นแกได้655เนาะ
ครับ
มันไม่ออกนะจุดธูปนะแล้วมาออกเมื่อวานไหม
ครับ
ตรงๆเลยแล้วเมื่อวานแกจุดได้202
ครับ
ปรากฏว่าออก22
ครับ
โอ้แล้วเพื่อน FC แอดมีเรื่องที่อันนี้ไม่ได้บอกเลยเลขธูปแกงวดที่แล้ว522ปรากฏว่ามา52เนาะ
ครับ
อ๋อ ไม่ธรรมดาเนาะ
มันเป็นที่เขาเรียกว่าที่ฝาลง
ขออภัยไปนอกเรื่องหน่อยเมื่อกี้ แล้วยังไงแกเขียนแล้วมายื่นให้มาเป็นรูปร่างกันเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนแม่เลยเป็นแม่เราเนาะแม่ทองเย้ยแม่เราแท้ๆเนาะ แกเขียนให้เหมือนแกจะมาเขียนให้เหมือนงวดที่แล้ว เขียนมันตัวหนังสืองวดก่อนก็เหมือนเขียน105แต่ งวดก่อนแกบอก3เลขงวดนี้เขียนให้4เลข
อ๋อ สีเลขหมายถึงไงสี่ตัวเนี่ย
4ตัวครับ
อ๋อ ยังไงครับตัวเลขตัวไหนฮะ
ก็ตัวเลขก็เลขรถผมเลยครับรถมอเตอร์ไซค์ผม ตรงๆเลย3701
3701
01ครับเขียนตรงกับเลขมอเตอร์ไซค์ผมขี่ทุกวันใช้งานทุกวันนะคิดดู
แล้ว
ครับผม
โอ้ไม่แน่นะ
มันก็แปลก
โอ้ถ้าบางทีคนลืมนะเลขนี้เนาะ
ครับ
ถ้าไล่จากข้างหลังมาก็จะเป็น1073ได้เนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นเลขมงคลนะ เนาะ
ครับ
โอ้เลขเจ้าอ่ะถ้าพูดตรง
เลขพวกนี้ขยันครับ ขยันมากเลย
บางทีเลขดังมันไม่แน่วันนี้มันดังไปเนาะ
ครับ
หมายเลขอื่นนะที่เขา
มันขยันออกลาว
อ๋อ
พวกนี้
ไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ
ครับผม
โอ้หรือจะตัดเล่นเนาะสมบัติ
ครับ
อะไรเมื่อกี้
3701
3701
ครับ
บางทีถ้าใครจะชอบ03ก็ได้เนาะ703
แต่ผมชอบ01เลย
อ๋อชอบ01เลย
ครับถ้าฝันแบบนี้เข้าเลยครับดิมดีเข้าล่างพวกเลขแบบนี้ ครับเหมือนงวดก่อนเข้าล่าง ครับ
อ๋องวดก่อน105ออกล่างเนาะ
ครับออก50ล่าง
ไม่แน่10คนมองข้ามนะ
เพราะ10มันยังไม่ออก
รัชกาลที่10นะ
ครับมันออกโตฝันได้ก่อนนะ10
อ๋อแค่นี้เนาะ
ครับผม
อ่ะอย่าย้ำตัวเลขอีกทีเนาะ เลขที่ฝันว่ามีคนซึ่งในนั้นก็
เป็นแม่ตัวเอง
คิดว่าเป็นแม่ตัวเองเนาะบางทีเป็นตัวเลขเลย
3701แกเขียนให้สีเลข
แล้วดันไปตรงกับทะเบียนรถเนาะ
กับทะเบียนรถที่ตัวเองใช้ขับขี่ทุกวัน
เดี๋ยวเรารอดูเนาะเผื่อว่าจะฝันย้ำอะไรเกี่ยวกับรถอีกเนาะ
ครับ
เอาละครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสมบัตินะครับ ที่มาแบ่งปันตัวเลขด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้สมบัติฝันเหมือนงวดที่แล้วเลย ว่าคนที่มาเขียนให้นะครับมายื่นกระดาษให้ก็คือแม่ตัวเองนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะออกเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณสมบัตินะครับสวัสดีครับ
ครับผม